สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน อ้นก็สิมาหักหมากหุ่งพี่น้อง ตำหมากหุ่งพี่น้องเด้อ หมากหุ่งนี่กะพ่อเฒ่าวันเพิ่นโทรหา ให้ไปกินข้าวปุ้น แม่น้อยเฮ็ดข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย มา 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 ทั้งผัวทั้งเมียแหละ โทรนำเนาะ ก็เลยไปกิน ไปกินนั่นข้าวปุ้นนำเพิ่นแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ขอบอกขอบใจน้าบ่าวน้าสาวหลายๆ พี่น้อง กินแล้วก็คิดอยากตำหมากหุ่ง ว่าสิไปออกไปซื้อหมากหุ่ง แม่เฒ่าน้อยก็เลยว่า ข่อยมีอยู่หมากหุ่ง เจ้าสิไปซื้ออีหยัง ข่อยสิเอาให้ว่ะ เพิ่นก็เอาหมากหุ่งให้ ทั้งหมากเล่น หมากนาว ทั้งหมากหุ่งพี่น้องเอ้ย สิตำหมากหุ่งสู่น้องบอลกิน น้องบอลว่า เฮาอยากตำหมากหุ่งพอดีเพิ่นว่า
เอาว่าข่อยตำกิน
ให้บ่าวเต้เป็นคนตำเนาะ เพิ่นเอาเก็บขึ้นแน่เฮ้ย อย่าย่างกาย
ตำแล้วแซ่บ
ตำแซ่บๆ เด้อ
มันย่องนะ
ตำบ่แซ่บระวังโลด
มันย่องนะตัวเนาะ สบายดีพี่น้อง คือใส่หมูมาได้ปะ
ฮะ บ่
มาแล้วกินกันเนี่ย
กินตำบักหุ่ง อื้อหือ เธอเอาน้ำมันมาหุ่งจากได้มากระถินนะ เอาถาดมาบัดนี้ ถาดมา ขออนุญาตจะปัดจะเสร็จดอก ขอสิขวดใส่นั่นเลยนี่ ขวดใส่ถาด เอาสิหก ในมันหลายๆ น่ะ โตปิดๆ น้ำลายเหย
สบายดีป้าลุง
เด้อ อยู่นำอ้ายพี่น้อง บายดีได้ไหม บายดีลูก บายดี
ใส่กล่องอีกแล้ว
บ่าวเต้ตำบักหุ่งสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ
เอาครกใส่
โอ้ ครก 10 พันนี่แหละ
พันบ่ บ่มีเงินบ่ <laughs> ครก 10 พัน
เงินครก 10 พัน
บ่ขายได้หั่นนี่
มันยังตำคือบ่เป็นตาแซ่บ แต่อันเฮ็ดขะเยอะเฮ็ดขะเยอะอยู่บัดนี้
เออ ถ้าเบิ่ง เออ แต่ละเทื่อกินเด้ เป็นได้แต่เทื่อ
มีซ้ำหมากเล่นหมากนาวก็บ่ใส่หยวกเลย
บ่ สูตรไผสูตรมัน ฮ้านไผฮ้านมัน
โอ้
ฮ้านไผฮ้านมัน
สูตรไผสูตรมัน ฮ้านไผฮ้านมันเราอะ
สูตรไผสูตรมัน ເຮົາໃສ່ໝາກເລັ່ນກ່ອນ ມັນຊິນັ້ນ ເຮົາຕຳມັນຊິອັນຫຍັງ ເລະຫັ້ນນະ ເຮົາໃສ່ບໍ່ຢາກມັນເລະປานใด มันจั่งแซ่บ หมากเล่นก็ได้กินทั้งอัน ทั้งหมาก
แนวนั้นเนาะ
สูตรคนละฮ้านแหละ ฮ้านเจ้าฮ้าน ถ้าตำนี่ ตำหลังอันนี้หมากเล่นนี่ มันจะบ่เละ
เอ้า
ทุบก่อน
เออ ทุบ ทุบหมด
มักส้มบ่ ส้มหวานเนาะ นัว
เออ ในก็บ่ออกเลยพี่น้อง เออ ฮ้านนี่เขาตำในนี่เนาะ
กินทางในมันเลย มันจะแซ่บ
ทางในเหรอ
โอ้ จับมือเลย
เจ้ากินเด้อในมันค่ะ
บอลกินบ่ได้มันบอล
เจ้าหั่นแหละกิน
ออโต้กินบ่ได้มันโตโต้
เจ้าหั่นแหละกิน
อ๋อ ตัวแสบมือเด้ มือบาด
เอ้า บ่ต้องอีกพี่น้องเอ้ย
ปลาแดกอันเขาเรียบร้อยแล้ว
บ่ ความหมายต้องเอาบ่วงเทใส่บ่วงก่อนกะเอา เออ คือสิจาง จางแบบนี้ค่ะ ใส่อีก
พวกฮ้านข่อยอันนี้เราจะบ่เบิ่ง
บ่ได้ดอก ฮ้านเจ้าเขาไปเปิดขายนี่เจ๊งเลย ของแบบนี้
พวกฮ้านข่อย
กระเทียมก็บ่ใส่ บ่จักในตำบักหุ่ง แม่นบ่
กินแบบกระเทียม
หั่นเด้ ข้อยว่าแล้ว คันมีกระเทียมมันต้องอันนั้น
ไม่ต้องกินกระเทียม กิน
เพราะว่าบ่แซ่บแล้วล่ะ
ว่าชิมเบิ่งบ่แซ่บกะ
บ่ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมแล้ววะ จักแนวใดเจ้านี่ก็ได้เนาะ
กระเทียมแล้ว
จะให้กินบ่หรือบ่อยากให้กินแหละ
ให้กิน
เฮ็ดก็เฮ็ด บ่อยากให้กินหลาย
เพิ่นท้วงเนาะ ท้วงฮ้านจนบ่จื่อเนาะ เขาจะตอบ
เออ เปิดฮ้านแล้วเจ๊งแล้วแบบนี้
ตำหลังก็ได้กระเทียม ฮ้านข่อยจะตำหลังฮ้านข่อยนะ
ทุบซะก่อน สองไอ้น้องนะคะ เอฟซีท้วงหลายก็เลยนุ่งส่งให้ซะพี่น้อง อยู่เฮือนก็นุ่งใส่ฮ้อนก็อย่ามัน
มาชิม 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 มาชิมก่อนนี่ อ๋อ แต่มือนี่
ปรับเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีเพิ่นคอมเมนต์มาท้วงมากะ แนวใดกะคอยปรับเปลี่ยนไปพี่น้องเอ้ย
เอา เอา
โอเค มา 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 มาพี่น้อง ตำบักหุ่ง
ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้แน่
สบายดีป้าลุง
มา มาพี่น้องกินนำกัน
สบายดี
เอาไป เอาไป
อาจารย์นี่ ยอด
ตำบักหุ่ง
ยอด เอามือเอายอด
นั่งข้างแล้วอีกต่อ
นั่งไม่นะลูก
ติบเข่า โจ๊กเอาบอลโจ๊กเอา
ติบเข่าสะบอนมาเป็นเอาไว้
ไม่ใช่ เอาจานมา จานหนึ่งอันนี้จานหน่อยมา
เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้
เดี๋ยว ห่อเนี่ย เดี๋ยวห่อเนี่ยข้าง
โอ้ย โอ้ย
คือเก่ากับมันกระตุกจำ
เออ จกเข่าใส่
มาพี่น้อง ตำบักหุ่งฮ้านเต้ๆ พี่น้อง ตำบ่สิเลย ลูกค้าติ <laughs> บ่ใส่กระเทียมซะดอก
ลูกกันนะ
เออ บ่ใส่กระเทียมให้มันติอีก
โอ้
ก็
มันบ่หอม
ก็ใส่เกลือหลายๆ เค็ม ตำบักหุ่งก่อนพี่น้อง
จับเอาเลยลูก
อร่อย
ตั้งใจเฮียนอยู่บ่มื้อนี้ หือ
ใจเฮียนอยู่
ตั้งใจเฮียนลูกเด้อ ตำบักหุ่งกินกับไข่ต้มเนาะ
ตำอยู่เฮือน เอื้อยเพิ่นมาให้ตำกิน บางทีข้อยก็มักเขาได้ตำกิน หรือว่าขี้คร้านเนาะ
ครับ
มึงไปตำหมูกินโตเต้แซ่บว่ะ ที่ว่าก็ โอ้ ตำกินได้กว่า อยากกินตำหุ่งอะ เอ้ย หัวเยอะๆ ครับ
ที่หัวเยอะๆ มาเซนบอล หัวธรรมดาเนาะ ลม
น่าได้จานอยู่ หาแล้วลอกพี่น้อง มีเครื่องหลิ้นกับบ่หลิ้น ดึกถิ่มรถเครื่องหลิ้น เครื่องหลิ้นจะซื้อซื้อเป็นแสนเนาะ แสน 6 แสนบ่
แสนปลาย
แสนปลายครับบ่หลิ้น เดี๋ยวผมก็จับอยู่ จับแล้วก็มาบีบบีบบีบกัน มาดูได้หนึ่ง บางทีมันมา คือบ่ซื้อของหลิ้นให้ลูกแน่ว่ะ ซื้อว่ะ ล่อมันอยู่เวลาเฮากินข้าวกินน้ำเนี่ย หาแล้วล่อให้ลูกหลิ้นนะ คือถ้วยยามันล้างเรียบร้อยเลยถ้วย อุ้มก็สบายพี่น้องเอ้ย กินนั่นกินนี่สบาย แต่บางทีมันบ่อยู่ก็ได้จำเป็นได้อุ้ม เอ้า สบายเฮาแล้วเวลาเฮากิน
ลูกแก้เสื้อแขนยาวออกให้ลูก
เหื่อแตกวืดๆอยู่ในห้อง แก้แล้วฮ้องกากๆ
ออกมามันลมเย็น
เจ้าก็ฮู้ลูกเจ้าคนขี้ฮ้อน เมื่อคืนก็เปลี่ยนมอดเป็นเปิดพัดลม ก็ย่านอันปอดขึ้น พอแต่มอดเหื่อเต็มหัวบัดนี้ เปิดให้บัดนี้ เย็นๆออก เย็นมันเย็นแล้วก็มอดบัดนี้
ตำบ่เผ็ดปานใด พอดีกินพี่น้องเอ้ย นี่น้องบอยกินนำได้นะ
มา
ผักบุ้งปลอดสารพิษ
เอามาถูเอาไป ข้อยสิเว้าให้ฟัง ข้อยเนาะ ข้อยไปเฮ็ดเวียกนะ ฮ้านตำฮ้านหนึ่ง หอย แล้วสิเว้าให้ฟังตามหลังกล้องดีกว่า หอยอันนั้นเด้ หอยสาลี่เด้
เนาะ
เออ แล้วสิเว้าตามหลัง
นี่คือว่าตามหลัง
บ่อยากออกอากาศ
มันบ่ดี
มันบ่ดี เฮาไปส่งเฮาเห็นหมดทุกอย่าง ไปส่งเนาะ ส่งน้ำเนาะ บางเฮือนกะยาก บางเฮือนกะง่าย บางเฮือนกะดี บางเฮือนกะแบบนั่นแหละ นิสัยของคนมันบ่คือกันนะ เขาบอก เฮาฮู้หมด
ดุดขึ้นแล้วบาด
เปลี่ยนเลยเนาะ
ลุงหนอมมา
แต่พี่น่ะ ข้อยเบิ่งเนาะ ข้อยจื่อว่ะ จื่อเสียงลาวเว้านะ เจ้ายังบ่จื่ออันลูกเต อันน้าบ่าวบ่ หรือว่าในนาม
ลุง
ลุงเนาะ ข้อยก็ลุง บ่แม่นพ่อเฒ่าข้อยเนาะ
พ่อเฒ่า
ในนาม เพิ่นกะนบข้อยบ่แล้วว่าสิไปนบจั่งใด๋วะ ซื้อเครื่องซ่อยเพิ่นได้ตอนซื้อเพิ่นได้ ลูก กินนมลูกอมหลานอันนั้นก็ว่า
ข้อยไปไส
เอ้า กันมื้อมาขายอันกู้เจ้าบ่หรือขายมุ้ง เจ้าเมือเด้ ขอบใจ นบ นบ นบ
แล้วแลงเลยพี่น้อง เมื่อวานมีคนบ่แล้วแลงเมื่อวานนี้ มีไผบ่แล้วแลงเมื่อวานนี้
เฮา
กินกับลวกหมี่ นี่สองห่อ ห่อหนึ่งแล้ว
ทอดไข่สามหน่วยคืนหมดเด็ดเดียว
มันกินเกือบบ่หมด
คนหลาย คนหลาย ก็มีอีกคนหนึ่ง 4 โมง 5 โมงเช้า <laughs> หมอเสื้อเขียวพี่น้อง ป้า หลับ ตื่น 4 โมงเช้าเนาะ เช้าเนาะ จบหมู
เฮ็ดจบหมูจบหยังเลยพี่น้อง เฮ็ดจบหมูเลย จบหมู เฮ็ดจบหมู จบหมู
ไปเปลี่ยนเสื้อกันหนาว
ลมนะ
ข้าวตก
ข้าวแล้วมันหยัง
ไปดึงผมแม่มัน <laughs> ปิ้งกระเทียมเลยจ้ะ เป็นนุ่งส่งได้เท่แล้ว บ่ได้เพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ส่งนี่ก็เอาให้ ส่งนี่ก็เท่ ใส่แล้วก็เท่เลย
ป้าลุงเอ้ย ข้อยนุ่งส่งเด้อ บ่เห็นเพิ่นเด้อ ข้อยนุ่งส่งเด้อ ป้าลุงเอ้ย พ่อแม่ข้อยนุ่งส่งให้แล้วนะ
มันอากาศหนาวแล้วบัดนี้
บ่เว้าให้ข้อยเด้อ ป้าลุงเด้อ ว่าลูก ทุเฮ็ดได้ทุค่ะ ทุเฮ็ดได้ทุ ทุเฮ็ดได้ทุ
จื่อติบข้าว นี่กินข้าว กินได้ตกกิน
มาก็กินมา นี่เฮือนปิ้งปลา
นั่นเม็ดข้าว
เข้าปากมัน
โอ้
ลาไปก่อนพี่น้อง คลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ บ๊าย
ดื้อแล้วโต๊ะ กินข้าว กินข้าวแจกเลยแน่